สวัสดีครับพบกับนัท สิบเก้า สิบเก้ารถมือสองที่คุณวางใจกันอีกครั้งรถเด่นประจำสัปดาห์ในวันนี้นะครับเวลาที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึงแล้วขอต้อนรับทุกท่านพบกับพระเอกหนุ่มรูปหล่อจากแดนอาทิตย์อุทัยเอานั่นเกาหลีเหรอเอาไม่ใช่ญี่ปุ่นเหรอ อ้าวโทษ Honda Civic FK หนึ่งจุดห้า Turbo Hatchback รถเด่นประจำสัปดาห์ในวันนี้นะครับถึงคิวของวัยรุ่นนะฮะอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากนะครับ Honda Civic นะครับห้าประตูนะฮะ หนึ่งจุดห้า Turbo Hatchback สองพันสิบเก้า คันนี้เลยฮะเดี๋ยววันนี้นะครับมารีวิวกันให้เห็นจะจะทุกซอกทุกมุมเลยนะว่าสวยแค่ไหนนะเดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอบอกกันว่าหลังจากที่ Honda Civic นั้นได้สร้างตำนานรถ Hatchback นะฮะในทรงสามประตูในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะซึ่งได้รับความนิยมจากวัยรุ่นมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะแต่ว่าคันนี้นะเป็น Hatchback นะครับในแบบ Civic FK นะฮะซึ่งเป็นญาติกับ Civic FC นะเป็นห้าประตูนะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับทรง Hatchback ที่น่าจะโดนใจวัยรุ่นใครหลายคนผมบอกเลยนะฮะว่าทรงห้าประตูแบบนี้เนี่ยถ้าซื้อเก็บไว้นี่น่าจะมีราคาในอนาคตอย่างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเริ่มจากรอบคันกันก่อนเลยนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเพิ่งล้างเสร็จเลยนะฮะสีนี่ยังไม่ได้ทำเดี๋ยววันนี้ให้ดูรอยกันเดิมๆเลยนะฮะเริ่มจากรอบคันมาด้วยสีขาวมุกในแบบ White Orchid นะฮะออกห้างนี่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะเป็นสีขาวมุกต้องเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะก็รวมๆ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะฮะก็กระจังหน้านะครับมาแบบ เท่ๆเลยนะฮะด้านหน้าก็เป็นสีดำนะมีสเกิร์ตรอบคันนะฮะไฟหน้าแบบ Projector นะฮะพร้อมไฟ Daytime Running Light นะฮะแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ อ่าส่วนรอบคันนะครับเป็นสีขาวนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับที่แก้มซ้ายขวาด้วยนะฮะล้อแม็กเดิมๆของห้างเลยนะฮะล้อแม็กนี่มาที่บรรยางโยโกฮาม่าด้วยนะล้อแม็กนี่มาที่เบอร์สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ดนะฮะยางสี่เส้นนี่ก็ปี สองพันสิบแปด นะฮะแต่ว่ารถนี่ส่งมอบให้ลูกค้าในปี สองพันสิบเก้า นะตัวรถก็ผลิตปี สองพันสิบเก้า นะแต่ว่ายางคิดว่าน่าจะใช้ล็อตเก่าของปลายปลายปี สิบแปด นะก็ยังใหม่นะดอกสวยงามดอกลึกดอกคมกริบนะอ่ะต่อมาเรามาดูกระจกมองข้างนะครับเป็นสีด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างที่ด้านล่างนะด้านล่างก็เป็นพลาสติกสีดำนะฮะมือจับสีเดียวกับตัวรถอ่าแล้วก็มีปุ่มเปิดประตูนะเป็นเป็นแบบ keyless นะฮะ smart key นะสามารถเปิดปิดประตูได้โดยที่ไม่ต้องดึงกุญแจออกจากกระเป๋านะฮะฟิล์มรอบคันนะมีสปอยเลอร์นะครับมี เสาอากาศแบบครีบฉลามนะฮะส่วนด้านหลังนะครับเอกลักษณ์ของ Civic เอฟ ซี กับ เอฟ เค นะ เป็นไฟท้ายในทรงที่วัยรุ่นจะเรียกว่าไฟท้ายบุมแมลงนะโอ้โหก็ดูแล้วเท่มากๆเลยนะ ถ้าเป็น Civic เอฟ ซี นี่คือมันจะเป็น สี่ ประตูนะแต่ถ้าเป็น Civic FK นี่ก็คือมันเป็นพวก ห้า ประตูนะคือจริงๆมันก็คือโครงสร้างเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่า เอฟ ซี ก็คือ สี่ ประตูซีดานแต่ถ้า FK ก็คือ Hatchback นะด้านหลังก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุดนะฮะมีสเกิร์ตรอบคันสวยงามนะมี ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้ด้วยอ่าเท่นะเหมือนสไตล์รถแรลลี่เลยนะข้อดีของรถ Hatchback ที่เด่นชัดเลยนะครับคุณสามารถที่จะพับเบาะราบไปกับพื้นนะและสำหรับคุณสามารถที่จะวางของใหญ่ๆได้นะเช่นจักรยานนะหรือว่ากระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆ สี่ห้า ใบนะหรือว่าถุงกอล์ฟสัก สามสี่ ถุงได้สบายๆเลยนะมาพร้อมกับชั้นวางของนะครับตรงนี้โอ้เท่มากเลยนะมีชั้นวางของเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะแล้วก็เก็บเรียบร้อยสามารถวางของได้ทั้งแนวกว้างแล้วก็แนวสูงนะอ่าแล้วเวลาคุณไปปิกนิกนะไปพักผ่อนต่างจังหวัดก็สามารถที่จะนั่งท้ายรถนะทานอาหารถ่ายรูปหรือว่าชมวิวได้นะเออก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน สำหรับรอบคันคันนี้ก็ผิวพรรณเดิมๆนะเดี๋ยวให้ดูกันเดิมๆตรงนี้ก็มีแผลเบียดนิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บงานให้เรียบร้อยนะไม่ต้องห่วงนะแต่ตอนนี้เราให้ดูผิวพรรณเดิมๆก่อนนะว่าสีเดิมหมดนะแต่ว่าตรงนี้มีแผลเดี๋ยวเวลาทำสีก็จะต้องทำบานนี้นะครับต่อไปเราไปดูสเปคเครื่องยนต์กันเลยดีกว่าว่ามันจะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะกับเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยสำหรับ Honda Civic เอฟ ซี หรือ FK นะฮะตอนที่ออกห้างนะครับก็มีทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะกับ หนึ่งจุดห้า Turbo นะฮะถ้า หนึ่งจุดแปด อี นะฮะก็ตัวล่างสุดก็เริ่มราคาประมาณ แปดแสนหกหมื่น แปดแสนเจ็ดหมื่น ประมาณนี้นะไล่ไปจนถึงตัวแพงก็คือเครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo นะก็จะมีขาย สอง รุ่นก็คือ หนึ่งจุดห้า Turbo กับ หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส นะฮะแล้วก็มีรุ่นพิเศษก็คือรุ่นนี้ฮะเขาเรียกรุ่น FK หนึ่งจุดห้า Turbo Hatchback หรือว่า ห้า ประตูนั่นเองอ่าตัวนี้ราคารถใหม่ตอนออกห้างก็ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นะแต่ว่าถ้าตัว หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส นี่อาจจะแพงไปสัก สามหมื่น นะตัวนี้ตัวตัวนี้ก็เรียกว่าน้องๆและเกือบจะท็อปสุดแล้วนะอันนี้ยังไม่ถึงกับ อาร์ เอส นะอันนี้แค่แกมมี่ ตัวนี้นะครับก็มาด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี Turbo นะเป็นเครื่องยนต์เบนซินให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะฮะเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่แล้วนะเป็นเครื่องยนต์แบบ Earth Dream นะ วี เทค Turbo นะ มาด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะฮะรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ด้วยนะอันนี้ก็เป็นเครื่อง สี่ สูบนะ สี่ สูบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะเคยทดสอบแล้วแรงมากแรงถึงใจนะวัยรุ่นต้องตัวนี้เลยนะ หน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมหมดนะครับ เบ้าโช้คเดิม เม็ดอาร์คสวยงามนะครับน็อตเดิมไม่มีถอดนะ เม็ดอาร์คสวยนะครับ ลูกกลมนะสติ๊กเกอร์อยู่ครบน็อตเดิมสวยงามนะ ผิวพรรณเดิมไม่มีพ่นนะ ตะเข็บเดิมหมดนะดูได้เลยตะเข็บสวยงามจากโรงงานนะสติ๊กเกอร์มีครบนะครับ ก็เรียกว่าห้องเครื่องนี่แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ยังไม่เคยทำไม่เคยซ่อมเลยเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยดีกว่าว่าจะเด็ดแค่ไหนไป อ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในดีไซน์จะเป็นยังไงนะครับ เป็นปุ่ม start ด้วยนะอ่ามาแล้วนะครับคันนี้ก็รถบ้านมือแรกมือเดียวนะครับ ผลิตปี สองพันสิบเก้าจด สองพันสิบเก้า นะ เลขไมล์ปัจจุบันนะครับ ห้าหมื่น พอดีนะห้าหมื่น พอดีนะอ่าแอร์เป็นดิจิตอลนะครับ อ่ามีหน้าจอสัมผัสหน้าจอ ดี วี ดี นะ เชื่อมต่อ Bluetooth HDMI USB ได้พร้อมกับกล้องมองหลังด้วยอ่า แอร์นะครับก็สามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้นะครับพวงมาลัย multifunction พร้อมกับ Cruise Control นะ แล้วก็ที่พวงมาลัยหลังพวงมาลัยมีแป้นเกียร์ Paddle Shift ให้มาด้วย เบาะหนังแท้สีดำตัดกับด้ายสีเทานะ เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับแม่ สวยงามเท่มากๆเลยนะ สิ่งที่ผมชอบก็คือการตกแต่งภายในนะฮะ สวยผมชอบมากเลยนะเนี่ยตกแต่งเท่นะ ถ้ารถใหญ่ๆก็อาจจะใช้พวกลายไม้อะไรอาจจะทำให้ดู แก่นิดนึงนะ แต่นี่ผมว่าดูเท่ดูแบบล้ำอ่ะ ล้ำมากๆเลยนะ เกียร์หัวเกียร์ก็เป็นหนังแท้นะครับ โอ้มีปุ่ม Econ Mode ด้วยการขับขี่แบบประหยัดน้ำมันนะ อ๋อแล้วแต่ว่า แอร์นี่อาจจะงงนิดนึงว่าปรับความแรงตรงไหน ตอนแรกผมก็หาปุ่มไม่เจอนะ อ๋อต้องกด Climate ก่อน อ๋อ แล้วมันค่อยปรับความแรงนะ ค่อยปรับเปิดคอมแอร์นะ ปรับทิศทางได้ เออ ก็เจ๋งไปอีกแบบหนึ่งเนาะ กดตรงนี้ทีนึงแล้วก็มาปรับตรงนี้ความสว่างหน้าจอ เออ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง นะ สามารถเชื่อมต่อเอ่อ Apple CarPlay กับ Android Auto ได้ด้วยอ่า ออปชันทั่วไปที่เหลือก็มีลำโพง แปด จุดนะ เท่าที่อ่านสเปคมีลำโพง แปด จุดด้านหน้าก็มาพร้อมกับลำโพงเสียงแหลมหรือ tweeter นะ ที่ประตูสองข้างนะครับ กระจกพับข้างไฟฟ้าพร้อมกับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับ ที่เหลือก็เป็น central lock กระจกไฟฟ้า สี่ บานนะ ปุ่ม START พร้อมกับกุญแจ Immobilizer สอง ดอก กุญแจสำรอง book service ครบอ่าเดี๋ยวเราให้ดู อ๋อมี book service ครบด้วย คู่มือใช้งานมีครบหนาปึกเลยนะ คู่มือเช็คศูนย์มีนะครับนี่ เข้าศูนย์ตลอดนะ สองพันสิบเก้า อ่าเห็นไหมออก สองพันสิบเก้า นะ White Orchid รุ่นนี้สีขาวมุกนะ เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ อ่าภาษีอ๋อโทษฐานชวดภาษีหมด ปีหน้าหกสี่ใช้ได้ยาวๆไปเลย อ่ะ แต่มีอะไรอีกล่ะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปดูเบาะหลังดีกว่าว่ามีอะไรบ้างให้เล่นเนาะอ๋อมีแถมกล้องหน้ารถให้ด้วยโอ้เจ้าของเดิมใจดีขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ท่านเจ้าของรถคนเดิมก็แถมกล้องหน้าบันทึกรถให้ด้วยพร้อมกับกล้องมองหลังนะ อ้าวมาแล้วครับสำหรับเบาะหลังคันนี้ก็นั่งข้างสบายนะเอาลืมบอกไปมาด้วยระบบความปลอดภัยนะถุงลมนิรภัยถึงแปดลูกเลยนะพร้อมกับเบรก เอ บี เอส นะถุงลมนิรภัยก็จะมีด้านหน้าคู่นะที่เสาสี่เสานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็มีที่เบาะคนขับด้านข้างนะเจ็ด แปด แอร์แบ็กแปดใบเลยพร้อมกับเบรก เอ บี เอส นะด้านหลังเท่าที่นั่งดูก็ค่อนข้างจะกว้างมากนะฮะนั่งสบายสบายเนาะ แล้วก็ มาพร้อมกับช่องสำหรับติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กแบบ ไอโซฟิก ด้วยนะฮะตรงกลางครับก็เป็นที่วางแก้วน้ำเนาะแบบเท่ๆนะ ตรงนี้ด้านหลังเปิดไม่ได้นะเพราะว่าเบาะมันพับได้อยู่แล้วแล้วก็เอื้อม ข้อดีของ Hatchback ก็คือคุณสามารถที่จะเอื้อมไปหยิบ ของที่คุณต้องการได้โดยไม่ต้องลงจากรถเลยนะอืมสำหรับดีไซน์ข้างหลังก็คล้ายๆด้านหน้านะมาด้วยเบาะหนังแท้นะครับสีดำตัดกับด้ายสีเทานะเพดานก็สีดำนะเออด้านหลังมีลำโพง tweeter ให้ด้วยนะเขาที่อ่านสเปคก็ลำโพงถึงแปดตัวเลยนะแล้วก็ตรงนี้มีที่แขวนเสื้อผ้าเล็กๆให้ด้วยเนาะโอ้เรียกว่าใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยนะครับ อืมเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยดีกว่าอ่าสำหรับ Honda Civic นะครับเท่าที่เคยลองอัดดูนี่นะโอ้โหอัตราเร่งจากศูนย์หนึ่งร้อยนี่เรียกว่าใช้เวลาสั้นมากๆเลยนะแล้วก็เป็นรถรุ่นหนึ่งที่ขับสนุกขับมันจริงๆนะถ้าขับไปต่างจังหวัดนี่น่าจะสนุกมากๆเลยนะฮะตัวนี้แม้ว่าจะเป็นแค่เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับแต่ว่า Honda ใส่เทอร์โบตัวนี้มานะรีดแรงม้าได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแรงม้านะครับทั้งแรงทั้งประหยัดนะฮะอัตราสิ้นเปลืองถ้าขับไกลๆนี่เท่าที่จับกันดูนะสิบหกกิโลเมตรต่อลิตรได้เลยนะสิบหก สิบเจ็ดนะบางคนถ้าขับเก่งๆนี่ได้ถึงสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อลิตรเลยนะแต่ถ้าในเมืองอาจจะสิบสองกว่าสิบสามนะก็ถือว่ายังประหยัดมากเลยนะสำหรับรถที่รีดแรงม้าได้ขนาดนี้นะครับจุดเด่นครับก็เป็นเรื่องของช่วงล่างที่นุ่มนวลยึดเกาะถนนนะฮะให้ความมั่นใจในทุกโค้งที่คุณเข้านะแล้วก็ทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ค่อนข้างจะขับ ง่ายมากๆเลยนะฮะ แล้วยิ่งเป็นทรงในสไตล์ Hatchback นี่นะดูแล้วก็โอ้นึกถึงพวกรถแรลลี่ที่แข่งใน สนามเลยนะ สไตล์เหมือนพวก Subaru Impreza อะไรพวกนั้นนะเนาะ แต่นี่เป็นของ Honda นะหลังจากที่ Honda เขาเคยทำทรง Hatchback มาแล้วครั้งหนึ่งนะในปี หนึ่งเก้าเก้าสามนะรุ่นนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่วัยรุ่นนี่นิยมเล่นกันมากๆเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยนะมีเงินอย่างเดียวว่าซื้อไม่ได้นะเพราะมันหายากมากจริงๆทุกวันนี้เขามาแต่งกันนี่ขายกันแสนกว่าบาทนะผมก็เลยเชื่อว่า Hatchback รุ่นนี้น่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่น่าสะสมนะถ้าใครได้เล่นรุ่นนี้นะต้องเก็บไว้เลยนะฮะ อ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับเจ้า Civic FK นะฮะ Hatchback หนึ่งจุดห้า Turbo คันนี้ สองพันสิบเก้า นะนะเชื่อว่าน่าจะถูกใจสายซิ่งหลายๆคนเลยนะฮะ ราคารถใหม่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ วันนี้เราขายเหลือเพียง แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทอ่านะครับกับเลขใหม่ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะรถบ้านมือแรกมือเดียวนะอ่าและพิเศษสำหรับแฟนๆใน Facebook และ YouTube นะ ราคานี้นะผมแถมให้ใหม่เลยนะ เดี๋ยวเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ฟรีเลยนะ พร้อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีเลย เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีเลย แล้วก็น้ำมันเต็มถังให้ฟรีเลยนะฮะและที่สำคัญนะฮะทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรครมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบให้เช่นเคยนะฮะอ่ะก็อย่าลืมนะฮะรถสวยอยู่ไม่นานนะครับ ใครที่กำลังสนใจรุ่นนี้นะ Civic Hatchback นะเท่ๆแบบนี้นะก็อย่าลืมนะฮะฝากเบอร์โทรหรือฝาก ไอ ดี ไลน์ของคุณไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะฮะหรือว่าจะแอดไลน์มาคุยกันก็ได้ตอนนี้เรามี Official Line แล้วนะ ไอ ดี ไลน์นะฮะ at สิบเก้า เอส พี อ่าจำง่ายๆนะครับเครื่องหมาย at สิบเก้า เอส พี นะฮะทักกันมาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวทางทีมงานฝ่ายขายยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะอ่ะรถสวยอยู่ไม่นานนะครับ ยังไงก็ฝากแฟนๆนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะดูแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับนัด สิบเก้า ศรีปกรณ์จะพาไปรีวิวรถรุ่นไหนนะก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ